สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการกรีดฝาเดินน้ำยานะครับผม ขั้นแรกนะครับผมจะกรีดฝานะครับดูนะครับผมจะกรีดตรงกึ่งกลางอะคริลิกนะครับขึ้นมานะครับเป็นทรงสามเหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม โดยให้พื้นที่ด้านในนะครับเหลือ ไว้ประมาณ1เซนนะครับโดยคร่าวๆนะครับผม จะตัดมุมออกนะครับทั้ง4ด้านแบบนี้นะครับผมแล้วก็ใช้มือนะครับหักออกได้เลยนะครับผม หลังจากไปเช็ดทำความสะอาดฝานะครับด้วย แอลกอฮอล์นะครับผมแล้วก็เช็ดให้เรียบร้อยเป่าฝุ่นให้เรียบร้อยนะครับ นำมาเล็งนะครับผม ฝาหน้านะครับผม เดี๋ยวดูวิธีการเดินน้ำยานะครับเสียบใบมีดเข้าไปแบบนี้นะครับเต็มใบมีดนะครับผมแล้วก็หนีบกิ๊บนะครับให้อยู่ในใบมีดนะครับผม อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านบนทำเหมือนกันนะครับเข้าไปเต็มใบมีดนะครับแล้วก็หนีบให้อยู่ในใบมีดนะครับแผ่นอะคริลิกนะครับจะใหญ่กว่าแกนกลางนิดหน่อยนะครับเพื่อให้เข็มของเรานะครับดูนะครับ เข็มของเราจะได้มีพื้นที่นะครับผมในการเสียบนะครับผมจะได้ไม่ต้องมาหาช่องนะครับนี่ครับผมแล้วก็ปล่อยน้ำยาไปแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องกลัวน้ำยาทะลักเข้าไปด้านในนะครับเพราะว่าเราทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกมาดีหมดแล้วนะครับผมฝานะครับตั้งฉากดีนะครับจะทำให้กั้นน้ำยานะครับไม่ให้น้ำยานะครับปิ้นเข้าไปโดนด้านในนะครับผมแกนที่เรียบตรงนะครับ ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับผมทำให้การควบคุมน้ำยาได้ง่ายนะครับผมหลังจากน้ำยานะครับที่ผมปล่อยได้เต็มดีแล้วนะครับหน่วงเวลาไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับผมก็จะมาหนีบกิ๊บนะครับทั้งสองฝั่งนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับตรงกลางเหรียญนะครับผมหลังจากนั้นนะครับก่อนที่จะถอดกิ๊บด้านล่างนะครับผมใช้นิ้วโป้งกดฝาไว้นะครับผมเพื่ออะไรนะครับเพื่อไม่ให้ฝานะครับอ้าขึ้นนั่นเองนะครับผม ครับผมด้านบนก็ทำเหมือนกันนะครับก่อนถอดกิ๊บนะครับเอานิ้วโป้งนะครับผมกดไว้นะครับกดฝาไว้ แล้วก็ปล่อยน้ำยาเข้าไปนะครับผมหลังจากนั้นก็หนีบกิ๊บนะครับทั้งสองฝั่งนะครับแบบนี้นะครับผมเพราะว่าเราต้องจัดระเบียบกิ๊บให้ดีนะครับไม่ให้กิ๊บด้านใดด้านหนึ่งนะครับดึงนะครับผมจัดทรงให้ balance กันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม นี่นะครับหลังจากถอดให้ดูนะครับก็ น้ำยาเต็มดีนะครับผม ฝาหน้าก็จะเดินน้ำยาง่ายๆแบบนี้นะครับส่วนอันนี้นะครับด้านหลังนะครับไปตัดฝามาเหมือนกันเลยนะครับผม นี่นะครับแล้วก็นำมาประกบเล็งนะครับ แผ่นสีโกโก้มุกแบบนี้นะครับเราจะเล็งไม่เห็นฝาด้านหน้านะครับใช้วิธีนำไปส่องไฟนะครับผม ส่องกับไฟนะครับจะเห็นเป็นเงาฝาด้านหน้าขึ้นมานะครับแล้วเราค่อยหนีบนะครับอันนี้ผมไปส่องมาแล้วนะครับแล้วก็มาประกบนะครับผมโดยใช้กิ๊บหนีบไว้ด้านหนึ่งก่อนนะครับกันฝาขยับนะครับผม หลังจากนั้นก็เสียบใบมีดนะครับตามที่ผมบอกนะครับเข้าไปเต็มใบมีดพอนะครับผม ให้มีพื้นที่ด้านในในการวิ่งน้ำยาด้วยนะครับ ครับผม หลังจากนั้นนะครับ ก็เริ่มปล่อยน้ำยาเข้าไปได้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ผมจะไม่ปล่อยให้เต็มทีเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดน้ำยาชนกันแล้วน้ำยาจะเดือดนะครับ ผมจะค่อยๆปล่อยนะครับ ทีละฝั่งนะครับ ให้มาถึงบ่าเหรียญเท่านั้นก่อนนะครับ ผมนี่นะครับ ให้มาถึงบ่าเหรียญก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ค่อยหนีบกิฟนะครับ อันนี้นะครับ น้ำยานะครับ เดือดนะครับ ชนกันพอดีเลยนะครับ ครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ว่าผมจะทำแบบไหนนะครับ กดนะครับนิ้วโป้งกดฝาไว้นะครับ ก่อนที่จะถอดกิฟด้านล่างนะครับ แล้วก็เติมน้ำยาไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เสียบกิฟเหมือนเดิมนะครับ ผมนี่นะครับ ด้านบนนะครับ กดไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ใช้วิธีเหล็กงัดนะครับ นี่เหล็กที่เดินน้ำยาเนี่ยนะครับ งัด ปล่อยน้ำยา แล้วก็งัดนะครับ ให้น้ำยาประสานกันนะครับ เห็นไหมเดือดปุดๆเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็หนีบได้เลยนะครับ น้ำยาก็จะวิ่งเข้าไปเต็มขอบ ได้ดีเหมือนเดิมนะครับ น้ำยาที่ใช้นะครับ ผมใช้เมดอยู่นะครับ ตอนนี้ แล้วก็เข็มนะครับ ผมใช้เบอร์18นะครับ ผม โอเคครับ ผมเดินน้ำยาง่าย ๆ แบบนี้นะครับ ผมทำได้นะครับ ทุกๆคนก็ทำได้เหมือนเช่นกันนะครับ ผม อยู่ที่เราฝึกเยอะๆนะครับ ผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ